คือเป็นห่างๆ วะ อันนั้นเห็ดยาง นั่น ดอกจุ่มๆ เห็ดยาง
เดี๋ยวบักขาม โอ้โห ห่างเลย ก็ได้ครับ
แล้วเป็นหยังคือติด
ลูกนี้เลือดเจียว ลูกนี้เลือดเจียว คืออะไรที่เราได้อ่านนี่เลยเด้อ
เห็ดปลวก หายากคัก โอ้ ขาด ได้อ่อมหน่อย ขาดเลย ฟ้าวเกิน สี่ดอกก็ฟ้าว ได้ส่ำนี้แหละ ไปกันต่อ ได้ส่ำนี้แหละ กลับบ้าน ได้อ่อมหน่อยหนึ่ง นึกว่ามันเห็ด บ่แม่น ไป กลับบ้านกัน รอด ฮะ ลัดเอาบ่ ไปนำ แล้วแต่ย่างทางได้ จั่งมาใหม่ เจอไม้ลับเนาะ มื้อแลงเฮาพามาจอบเบิ่งไม้ เจอไม้ลับกำลังพ่นออกจากดิน คันเพิ่นบ่มาพ้อก่อนเฮาสิได้อยู่เด้ มันต้องขึ้นละมื้อแลงน่ะ เอ้า เพิ่นก็หาเบิด เพิ่นก็หาคือกันกับเฮาอยู่เนาะ ไปรอติดตามชมคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย